เริ่มกันเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ค่ะน้ำยาบ้วนปากเอ็นเจอครีนนะคะ มาด้วยราคาสุดพิเศษแต่ก่อนอื่นจะได้ราคาสุดพิเศษต้องกดไลค์กดแชร์ห้าเช้าเล่าเรื่องของเราด้วยนะคะ
โอ้ยดูสิกดกดหัวใจกดหัวใจให้ไฟกับอ้อมหน่อยนะคะเออเออเออใครใครอยากได้
โอ้โห รัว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 หน่อยค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ มาเลย ซี เอฟ มาเลย ซี เอฟ มา
อ่า
เออ
นะ inbox แล้วจองแล้วห้าม cancel นะคะห้าม cancel เดี๋ยวเราจะรีบส่งของให้ค่ะ
นี่ ซ้อมขนาดนี้
ค่ะทำไมคะ
คุณรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นพี่อ้อมทำได้ดีแต่ถ้าอยากเก่งกว่านี้เดี๋ยววันนี้มี professional
Area
อ่า professional ที่เขาขายของเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่เก่งมาก
เอาแบบให้ได้แบบหลักหมื่นหลักแสนต่อวันเลยนะ
โอ้โหนี่รายได้เขาอะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา อุ้ย
ต้องบอกว่ารายได้ไม่ธรรมดาและ
ค่ะ
พ่อค้าคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
คุณน่าโกรธมาเต็ม
เขา <laughs> นี่คือเอาจริงๆหลายคนบอกว่าพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
จะต้องรูปร่างปกติ
อ่ะ
สวยหล่อนู่นนี่นั่นแต่พ่อค้าคนนี้น้องคนนี้เขาอาจจะมีรูปร่างผิดแผกแตกต่างจากเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ใจเขาไม่ย่อท้อ
โอ้โห
และเขาทำรายได้จากการขายออนไลน์ดีมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปคุยกันกับน้องอิง
ค่ะ
นนทชัยฟักทองอยู่กับเราแล้วน้องอิงสวัสดีค่ะ
น้องอิงสวัสดีค่ะ น้องอิงค่ะโอ้ยรอนานไหมคะพี่พอได้
ขออนุญาตพูดคุยด้วยเลย
ครับ
ไหมพี่ออมพอได้ไหม
ได้ได้
เออ
พูดเร็วไปไหมคะ
ครับ กำลังดีครับผมแบบนี้ลูกค้ากำลังติดเลย
กำลังคึกคักใช่ไหม
นี
ใช่
แหมวันนี้ต้อ่งมาขอเคล็ดลับจากน้องอิงน้องอิงคะตอนนี้เรียนหนังสืออยู่หรือเปล่าคะ
น้องอิง
เรียนอยู่ครับผม
เรียนอยู่ที่ไหนคะ ชั้นไหนคะ
เรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษมสันต์บริหารธุรกิจชั้นปวชปีที่สามครับผม
โอ้โห
น้องอิงอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ตอนนี้อายุสิบเก้าปีครับผม
สิบเก้า
ค่ะ
ครับ
แต่สิบเก้าปี เรียนก็เรียน
ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาขายของออนไลน์ด้วยอะคะ
เรารู้สึกว่าการที่ว่าเราเรียนอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็ได้ความรู้แต่ว่าในเรื่องเนื่องจากว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หารายได้ในระหว่างการเรียนไปด้วยครับผม
ค่ะ
อ๋อ จุดเริ่มต้นดีกว่า ทำไมอยู่ๆถึงเริ่มต้นมาขายของออนไลน์คะ
ครับก็คือเราอยากจะได้สินค้าอยากจะได้ของเล่นอยากจะได้ชุดอุปกรณ์สีไปแข่งที่โรงเรียนครับผม
อืม อ
ค่ะ
เรา
ื
เราเลยปรึกษาคุณแม่ว่าเนี่ยหนูอยากได้ทำไงดีคุณแม่ก็เลยบอกว่าลองหาของไปขายที่โรงเรียนดูไหมหาตังค์ตั้งรายได้ดูเอง
ม ค่ะ ค่ะ
อ่า
เพื่อที่ว่าจะได้เห็นคุณค่าเห็นว่าของมันไม่ได้มาง่ายๆอะไรแบบ
อืม
โอ้ยคุณแม่น่ารักค่ะคุณแม่สอน
นี้
เนาะ
ดีมาก
โอ้โฮ
ใช่เราก็เลยเริ่มไปซื้อวิตามินซีอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอามาใส่ซองซองละห้าบาท
อ
ค่ะ
นำไปขายที่โรืงเรียนครับผม
ม ค่ะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น
ขายได้ดีมะ
ใช่
เออขายดีไหมคะวิตามินซีตอนนั้น
จาก
ขายได้ดีครับผมเพราะว่าเด็กๆชอบลูกอม
ได้ดีเลยเหรอ อ่า
อ๋อ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ขายอะไรบ้าง
นี่ไง
ทุกวันนี้นะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยสินค้าขายดีของเราก็จะเป็นน้ำพริกกากหมูครับเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเลย
ค่ะ
ในตอนนี้
อืม
ชอบเลยไม่ใช่แค่รู้จักชอบเลยแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับตอนนี้ก็มีสินค้ามากมายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกคางกุ้งหรือว่าจะเป็นพริกทอด
อืม อืม ค่ะ
อ๋อ
มะพร้าวอบน้ำผึ้งขนุนอบกรอบอะไรแบบนี้
ค่ะ
โอ้โห
ก็มีเยอะแยะเลย
สินค้าเขามีเยอะนะ
ใช
ก่อน่อื่น
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าว่าเออขายอะไรบ้างขอถามหน่อย ขอถามนิดนึงเกี่ยวกับน้องอิงดีกว่าถามเกี่ยวกับอ่ะส่วนตัวของน้องอิงต้องขอโทษจริงๆอันนี้พี่อ้อมขอถามว่าน้องอิงเออร่างกายแบบนี้มาตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยครับผมอันนี้เรียกว่าอาการของกระดูกผิดรูปหรือว่าโรคกระดูกครับผม
อืม เป็นโรคกระดูกแล้วต้องได้รับการผ่าตัดหรือเปล่าคะ
เป็นโรคกระดูก
ใช่ครับก็ต้องได้รับการผ่าตัดมาตลอดครับผม
อ
แต่ทีเนี้ยอยากืรู้ว่าเอ่อตอนเด็กๆเราคลอดมาเราผิดรูปเลยหรือว่าเราผลมันเพิ่งจะมาออกตอนกี่ขวบคะ
ม
ครับอันนี้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยครับผม
ก็คือเราเห็นชัดตั้งแต่คลอดออกมาเลยว่ากระดูกเราผิดรูป
ใช่ครับ
ทีนี้พอเริ่มจำความได้
อืม
เพื่อนคนอื่นอ่ะเขาไปวิ่งเล่นปกติ
ใช่
ร่างกายเขาปกติเวลาเราเห็นเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมาว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เหมือนเพื่อนเราไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไม่ได้
ครับก็รู้สึกตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นเด็กปกติเราอาจจะแค่มีข้อเอ่อยกเว้นอะไรบางอย่างเล็กน้อยแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต่างจากคนอื่นเรารู้สึกว่าเราอ่ะก็ยังเป็นคนเหมือนปกติ
อืม
อืม
แต่ ในคือในสังคมการเข้าโรงเรียนอะ
ค่ะ
มักจะถูกเพื่อนล้อไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตายังไงก็ตามพอเราเป็นแบบนี้เราโดนเพื่อนล้อบ้างไหมคะ
อืม
ก็มีครับผมก็เป็นเรื่องปกติก็ต้องมีบ้าง
รู้สึกยังไงอะ
อืม
เราก็รู้สึกแบบว่าอ่ะเราก็เป็นคนปกติทำไมเรามองทำไมก็มองว่าเราถึงเป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้เราจะเป็นเหมือนกับคนอื่นไม่ได้
อืม
หรอทำไมถึงคิดว่าคนที่เป็นแบบนี้ต้องได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่น
อืม อืมวันนี้น้องอิงมากับใครคะ
ใช่อะไรแบบนี้ มากับคุณแม่ครับผม
มากับคุณแม่อะขออนุญาตหน่อยค่ะทางรายการทีมงาน่ขาขออนุญาตให้คุณแม่คุณแม่ขวัญใช่ไหมคะ
คุณแม
ใช่ครับ
ขออนุญาตให้คุณแม่ขวัญเข้ารายการของเราสดๆเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ติดไมค์แล้วใช่ไหมคะ
อ่ะคุณแม่คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่เชิญนั่งกับน้องอิงเลยค่ะ
อ่ะคุณแม่เชิญค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
อ่ะด้วยรายการสดๆวันนี้นะคะขอ
คุณแม่ เออสดๆเรียวๆใช
ไหนๆคุยกับน้องแล้วรู้สึกประทับใจอยากจะคุยกับคุณแม่บ้างคุณแม่เป็นยังไงบ้างภูมิใจในตัวน้องไหม
่ คือ
ภูมิใจค่ะ
คุณแม่พูดก็น้ำตาคลอแล้วเนาะ
ใช่แต่คุณแม่ทีเนี้ยอยากถามความรู้สึกว่าวินาทีแรกที่เราคลอดน้องออกมาแล้วเรารู้ว่าเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่น
ค่ะ
คุณเป็นเป็นคนเป็นแม่เนาะมันก็จะต้องสะเทือนใจแต่ตอนนั้นเรารับมือยังไงคะกับเรื่องนี้
ก็รับได้เลยค่ะ ก็คือลูกเรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคือตอนนั้นตอนคุณแม่ไปก่อนคลอดเนี่ยมีการอัลตราซาวด์ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ ก็ปกติทุกอย่างก็ดูมันจะดูไม่ออกอะค่ะว่า ผิดเพราะว่าคลอดมาก็แค่ขาโก่งก่อนอันดับแรกอะค่ะ
ค่ะ
อย่างอื่นคือปกติหมด
อืม
คือเขามีครบเลยค่ะ
เนาะถึงแม้ภายนอกของเขาน้องก็จะอาจจะยอมรับว่าผิดปกติแต่ภายใน
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
จิตใจเขาเข้มแข็งมากแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
แข็งแกร่งมาก
คุณแม่สอนน้องยังไงคะ
คือตั้งแต่จำความ คือตั้งแต่เล็กเลยก็คือเลยสอนเนี้ย คือมองเหมือนเขาปกติ
ค่ะ
เราก็จะมองให้เขามองว่าเขาก็ปกติ
ค่ะ
มีครบทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองอะไรเงี้ย เราก็จะฝึกเขาตลอด
อืม
สอนให้อดทน
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ทุกคนเนี่ยพอเห็นน้อง สิ่งแรกก็คือสงสารและมักจะห่ยิบยื่นความช่วยเหลือต่างๆนานามาให้
ใช
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ย
ไม่ค่ะ ไม่เคยให้ลูกรับความช่วยเหลือค่ะคือบอกว่าอยากได้อะไรทำเอง
อืม
เงินอยากได้ของเล่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ให้พยายามเอง
คือเกินที่จะ ให้พยายามเอง
อืมอันนั้นถึงเป็นจุดเริ่มต้นทำให้น้องมาไลฟ์สดขายของในวันนี้
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตอีกทีหนึ่งให้น้องแนะนำสินค้าให้หน่อย
คุณแม่ อ๋อ
ว่าวันนี้มีสินค้าอะไรบ้างอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ซ้อมซ้อมอย่างนี้เหมือนเหมือนไลฟ์เลย
ได้เลยครับผม
อ่ะเหมือนละอ่ะ
น้องอิง
อ่าครับก็สำหรับอ่าสินค้าของร้านเรานะครับก็จะมีน้ำพริกกากหมูแบนฟักทองนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันดีว่าอร่อยแล้วก็ถูกปากคนไทยมากๆเลยและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีสินค้าอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ากล้วยทอดนะครับนะหรือว่าผลไม้อบแห้งต่างๆนะครับเราก็มีพร้อมบริการและก็ในเร็วๆนี้กำลังจะมีสินค้าใหม่ๆมากมายเข้าสู่ร้านเราที่เป็นสูตรใหม่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ประมาณ ค่ะ อืม ค่ะ
นี
ผม
นี่แล้วช่วงโควิดอย่างนี้ขายดีขึ้นไหมคะน้องอิง
่
ก็มีชะลอก็มีน้อยลงบ้างครับผม
เอามีน้อยลง
อืม
ครับ
อ่ะทำพูดกันตรงๆแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้ก็เยอะ
บ้าง ใช
มีบ้างไหม่เริ่มต้นกว่าจะขายดีได้จนถึงทุกวันนี้มีท้อบ้างไหมหรือว่าเพราะหลายๆคนชอบท้อไงขาย
ใช่
อืม
วันสองวันท้ออยากให้น้องอิงพูดให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ
ได้เลยครับก็ปกติแล้วนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่การขายออนไลน์ของเราเนี่ยมันก็จะมีการชะลอตัวหรือว่าขายของเนี่ยมักจะมีอุปสรรคนะครับ
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกก็ท้อเหมือนกันแต่เมื่อเราสร้างมันมาถึงขนาดนี้เราเดินมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าเราทิ้งมันไปตอนนี้เท่ากับเราละทิ้งทุกอย่างที่เคยสร้างมาอยากให้ทุกคนนะครับสู้ไว้ฮึบไว้พอเมื่อมันถึงเวลาเราจะภูมิใจที่สุดเมื่อเราทำมันสำเร็จครับ
อืม
นี่แม่ฝากกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ
นี่ น้องอิงอยากไปติดตามอยากไปซี
ค่ะ ใช่
เอฟ ของน้องอิงอ่ะพี่ต้องเข้าไปที่ไหน
ที่ไหน
ครับสามารถไปที่เพจ Facebook นะครับร้านฟักทองช็อปนะครับผมก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยร้านฟักทองภาษาไทยและคำว่าช็อปเป็นภาษาอังกฤษเขียนติดกันไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ
ร้านฟักทองช็อปที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะโอ้โหวันนี้เขาเรียกว่าปลื้มปิติ
ค่ะ เป็นพลังใจให้เราได้ดีเลยน้องอิงเป็นกำลัง
เป็นพลังใจจริงๆ นะคะ
ครับ
ใจ
ให้กับทุกๆคนที่กำลังท้อแท้เนาะเราบางทีร่างกายปกติเรายังรู้สึกท้อแท้ดูน้องอิงหัวใจของเขาเป็นนักสู้จริงๆรวมถึงคุณแม่ด้วย
ให้ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะค
มารายการของเรานะอ
ครับ
ะ
ย่าลืมอุดหนุน
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
น้องอิงั
บ
ค่ะ
กันเยอะๆนะคะคุณแม่ขอบคุณค่
ค่
คร
ะ
ะ
ับ